อาซูริซัง野菜取ってくれる？อาจารย์野菜取ってくれる？お願いします。
何する何する何する。これあれか、ちょっと弱いか。
ありがとう。わあ、すごい。อุ้ย
<laughs>
สำหรับผักสลัดนะคะ ทุกคนเราต้องล้างทุกใบเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีขี้ดินเยอะมากๆเลยค่ะ ต้องล้างแบบนี้ทุกใบเลยจะได้สบายใจนะคะ พอล้างเสร็จแล้วเราก็เอามาพักไว้ก่อนนะคะ ดูค่ะทุกคน คือด้วยความที่ของเราเป็นผักปลอดสารพิษเนาะ ก็คือไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ก็มีแมลงมากัดบ้างก็จะเป็นรูแบบนี้ค่ะ ระหว่างที่ทำกับข้าวนะคะ วันเสาร์อาทิตย์แบบเนี้ยสามีก็จะช่วยทำงาน เฮ้ย นึกว่าช่วยล้างห้องอาบน้ำอยู่ ทำไมไฟปิดอยู่แล้วรองเท้าอยู่ที่นี่ เร็วเกินไปไหม อาจารย์โอวตา
何が？
โอฟุโร
あ、お風呂なんで？あ、そこは忘れてたわ。
หา สรุปพวกมาปล่อยน้ำทิ้งเอาไว้นะคะ แล้วก็ไม่ทำความสะอาดซะงั้นกลับไปดู YouTube เฉยเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพัชจะทำอาหารวันนี้จะทำ2เมนูเพราะว่านางไม่อยากกินผัดกะเพรา จะทำผัดกะเพรากุ้งกับหมูแบบมิกนะคะ กุ้งน้อย ส่วนของอาซึจิซังเนี่ยจะทำเป็นหมูกระเทียม กุ้งกระเทียมหมูกระเทียมนะคะ ก็เดี๋ยวทำกันแล้วก็ทานกับสลัดที่เราปลูกผักเองทุกคน นี่คือเซฟค่ะทุกคน เซฟของเรานะคะ <laughs> ก็คือมีทั้งหมูแช่แข็งนะคะ กุ้งแช่แข็ง ผลไม้แช่แข็งเราจัดเต็มค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้นะคะ มาแบ่งครึ่งนะคะ ทำเป็น2เมนูเท่าๆกันค่ะ แบ่งกุ้งนะคะ เท่าๆกัน แบ่งหมูเท่าๆกันนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เราจะไม่เสียเปรียบผู้ชายเด็ดขาดนะคะ เราต้องกินเท่ากัน จากนั้นเราก็โขลกกระเทียมเลยค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ครกจากพี่ไนท์นะคะ พี่สาวใจดี พี่คนไทยในญี่ปุ่นนะคะ แต่ตอนนี้ไปอยู่ไทยแล้วนะคะ ได้ครกมา นี่อยากจะแนะนำทุกคนเลยนะคะ อันนี้เป็นการปอกเปลือกมะเขือเทศ ที่ญี่ปุ่นเขานิยมปอกเปลือกมะเขือเทศนะคะ ทุกคน โดยการที่เราจะต้มน้ำร้อนๆนะคะ บั้งที่ตูดมะเขือเทศนะคะ แล้วก็เลาะหัวออกนะคะ ตรงที่เป็นขั้วนะคะ เอาออกเลยนะคะ แล้วก็ต้มในน้ำร้อนเดือดๆเลยแค่แป๊บเดียว จากนั้นเอามาน็อกน้ำเย็นนะคะ แล้วทุกคนนี่เลยคือสิ่งนี้ นางจะปอกแบบง่ายมากค่ะ แบบนี้เลยนะ เนื้อนี่คือไม่ได้แบบว่าโดนแบบไม่ได้สุกนะคะ ทุกคนก็คือยังทานได้ปกติยังสดชื่นเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สลัดของเราเอามาจัดแต่งแบบนี้เลย เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยนะคะ สลัดของเรา จากนั้นนะคะตั้งกระทะเลยค่ะ ทอดไข่ดาว2ฟองนะคะ เอาแบบว่าแบบเยิ้มๆนะ เพราะว่าพัดชอบแบบเยิ้มๆนะคะ ทอดที2ฟองเลยค่ะ ทุกคนง่ายดีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมากรีดแบ่งเอานะคะ ก็แม่ครัวมือใหม่ก็ประมาณนี้ค่ะ เก๊ๆกังๆนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงกระทะกันจากหมูกระเทียมก่อน หมูกระเทียม กุ้งกระเทียมที่ทำให้สามีนะคะ ผัดไปแบบง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ใส่หมูใส่กุ้งไป ผัดไปปรุงไปนะคะ ก็ไม่อร่อยก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ ก็คือไม่อร่อยก็ทำเองเถอะ <laughs> ก็หน้าตาประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ จากนั้นก็อันนี้เป็นหม้อของเรานะคะ กระทะ2แล้วเป็นกระเพราที่ไม่มีใบกะเพราค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีใบกะเพราก็ทานได้ค่ะ จัดจานค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แบ่งกันคนละจานเลย วันนี้เป็นอาหารง่ายๆนะคะ คนละจานแบบนี้ก็มีไข่ดาวด้วยนะคะ อันนี้เป็นของพัดนะคะ เป็นกระเพราเอายังไม่ถึงกระเพราเลยนะคะ ก็เพิ่มนิดนึงนะ ให้นิดมีสีสันนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นของพัดค่ะ เป็นกระเพรานะคะ กระเพราก็จะรสชาติจัดจ้านขึ้นมานิดนึง แต่ก็ไม่มีใบกะเพราอย่างที่บอกค่ะ กินแบบง่ายๆนะคะ มีอะไรก็ใส่ไปตามนั้นนะคะ คือใบกะเพราในญี่ปุ่นหายากเหมือนกันนะ ถึงจะมีก็อยู่ตามหัวเมืองใหญ่ๆ อย่างเช่นโอซาก้า โตเกียวอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งบ้านเราอยู่เกียวโตไม่มีค่ะ แทบจะไม่มีขายเลยนะคะ มากินข้าวกันค่ะ
あちゃん、すごいな。
ど
おいしい。
う？うん。うん。
うん、おいしい。
うん。前も言ったよ。ピーちゃん
どこから？
さやかちゃん買ってくれたの。
どこの？
高松、うん。
高松？高松何県？
香川県だろ。
香川か
香川、そんなもんわからん。香川、香川。
香川県。
うん。
うん。でし
池田何かです。
いただきます。
いただきます。サラダから食べないとダメなんだ。
うん。野菜食べて。
なんか嫌だね。
うちの野菜と。
家中の野菜嫌だな、なんか。
ちょっと、
ちゃんとよく洗ったか、きれいに。
よく洗ったんだ。
病気にならないかな。
どう？
うん。
おいしい？
うん。
うん。
ドレッシングは美味しい。
うん。うん、おいしい。
ドレッシング美味しいな。
うん、ドレッシングおいしいわ。
うん。あっちゃんのチョイスは正解だね。
うん。อร่อยค่ะยี่ห้อนี้。